ขิงก็ราข่าก็แรง แปลว่าต่างฝ่ายร้ายพอๆกัน ขี่ช้างจับตั๊กแตนลงทุนมากได้ ของน้อยของตอบแทนนะครับ อย่างเช่นทำธุรกิจใหญ่เลย สร้างบ้าน แต่ได้เงินหนึ่งบาท ก็คือ ขี้กอใหญ่หน้าเด็กโอ้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนขิงก็ราข่าก็แรงหรือว่าขิงก็ราข่าก็แรง
ขิงก็ราข่าก็แรง
ข้าคือใคร
ข้าข้าคือข้าพเจ้า
ข้ามันเกี่ยวอะไรกับขิง
ไม่รู้
ขิงก็รา
อ่ะ
ข่าก็แรง
ขิงก็ราข่าก็แรง
ข่าหรือข้าวแน่ๆข่าหรือข้า
ค่ะ ข่า
ข่าคืออะไร
ข่า ก็ตัดไม้เอกออกก็กลายเป็นขาแล้ว
ข่าตัดไม้เอกออกกลายเป็นขา
ใช่
ข่าเคยเคยเห็นไหมที่เขาใส่แกงอ่ะขิงกับข่าน่ะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอ่ะข่ามาเกี่ยวอะไรกับขา
ไม่รู้
<laughs>